ก่อนจะลาออกมาเรามีคุณค่าพอกับบริษัทหรือยังถ้าจะลาออกแล้วเนี่ยเจ้านายแม่งสรรเสริญจุดพลุเปิดพรมแดงมึงไปเลยก็แสดงว่ามึงไม่มีค่าพอมึงจะออกมาทำธุรกิจทำไม ถ้าอยากลาออกให้ถามคำถามนี้ให้เดินไปถามเพื่อนสนิทที่อยู่ในบริษัท5คนถามว่าถ้ากูลาออกไปทำธุรกิจมึงจะไปทำกับกูไหมถ้าไม่มีใครบอกว่าตามไปด้วยเนี่ยมึงอย่าลาออกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเพื่อนมึงอ่ะ4คนเขาคงไม่เห็นอะไรในตัวมึงถ้าเราเข้างานสายเที่ยงก็เลิกก่อนบ่ายก็เล่นตีดอทเย็นก็กลับก่อนตกดึกไปกินเหล้าไม่เคยพัฒนาตัวเองเพื่อนมันเห็นน่ะเพื่อนมันไม่ลาออกตามมาหรอกชีวิตมันดีอยู่แล้วในบริษัทอ่ะถ้าโจทย์เนี้ยไม่ผ่านอย่าคิดเลยจะออกมาทำงานเองพอลูกค้าแม่งเคี่ยวกับเจ้านายเนี่ยเรายังแค่ทำงาน9โมงถึง5โมงเขาก็ยังต้องจ่ายตังค์แต่ถ้าลาออกไปแล้วไปทำธุรกิจตัวเองมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เวลาเท่าเดิมทักษะเท่าเดิมมันไม่พอวันนี้ก็เลยต้องมาสอนเรื่องนี้ถ้าลาออกบอกเพื่อนว่าจะลาออกถ้ามันไม่ตามมาไม่ต้องไปพี่พอตอนลาออกชวนระดับผู้จัดการทั้งหมดทุกคนพร้อมจะลาออกพี่พอทำงานเต็มที่พี่พอไม่เคยคิดเลยว่าพี่พอเป็นลูกจ้างสิ่งหนึ่งที่คนที่จะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเราต้องมีความคิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่ในวันที่เราเป็นพนักงานประจำข้อนี้ต้องเปลี่ยนเลยต้องแก้เลยพี่พอก็ทำเปิดบริษัทแรกตอนอายุ27ทำ organizer ชวนเพื่อน5คนมาอีกแล้วชวนเพื่อน5คนมันมาทำด้วย3คนการันตีหมดทุกอย่างให้กำไรแน่นอนเพราะพี่พอเนี่ยวางแผนมาแล้วปรากฏว่ากำไรได้เงินเดือนละล้านอยากจะไปสมน้ำหน้าไอ้คนที่มันไม่ออกมาด้วยกันเพราะนั้นวันนี้อย่างที่หนึ่งที่พวกเราต้องเรียนรู้ก็คืออะไรหนึ่งคือจะลาออกมาเรามีคุณค่าพอในบริษัทหรือยังคำนี้เลยจดเลย